นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เพราะอะไรจึงเรียกว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นห้าอย่าง ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ เพราะอะไรจึงเรียกว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะอะไรจึงเรียกว่ารูป ภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งนั้นแตกสลาย ดังนั้นจึงเรียกว่ารูป แตกสลายไปเพราะอะไร แตกสลายไปเพราะความหนาวบ้าง แตกสลายไปเพราะความร้อนบ้าง แตกสลายไปเพราะความหิวบ้าง แตกสลายไปเพราะความกระหายบ้าง แตกสลายไปเพราะสัมผัสแห่งเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งนั้นแตกสลาย ดังนั้นจึงเรียกว่ารูป ภิกษุทั้งหลาย เพราะอะไรจึงเรียกว่าเวทนา ภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งนั้นรู้สึก ดังนั้นจึงเรียกว่าเวทนา รู้สึกได้ซึ่งอะไร รู้สึกได้ซึ่งสุขบ้าง รู้สึกได้ซึ่งทุกข์บ้าง รู้สึกได้ซึ่งอทุกขมสุขบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งนั้นรู้สึก ดังนั้นจึงเรียกว่าเวทนา ภิกษุทั้งหลาย เพราะอะไรจึงเรียกว่าสัญญา เพราะจำได้หมายรู้ จึงเรียกว่าสัญญา จำได้หมายรู้อะไร จำได้หมายรู้สีเขียวบ้าง สีเหลืองบ้าง สีแดงบ้าง สีขาวบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เพราะจำได้หมายรู้ จึงเรียกว่าสัญญา ภิกษุทั้งหลาย เพราะอะไรจึงเรียกว่าสังขาร เพราะปรุงแต่งสังคตธรรมจึงเรียกว่าสังขาร ปรุงแต่งสังคตธรรมอะไร ปรุงแต่งสังคตธรรมคือรูปโดยความเป็นรูป ปรุงแต่งสังคตธรรม คือเวทนา โดยความเป็นเวทนา ปรุงแต่งสังคตธรรมคือสัญญาโดยความเป็นสัญญา ปรุงแต่งสังคตธรรม คือสังขาร โดยความเป็นสังขาร ปรุงแต่งสังคตธรรม คือวิญญาณ โดยความเป็นวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย เพราะปรุงแต่งสังคตธรรม จึงเรียกว่าสังขาร ภิกษุทั้งหลาย เพราะอะไรจึงเรียกว่าวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย เพราะรู้แจ้งจึงเรียกว่าวิญญาณ รู้แจ้งซึ่งอะไร รู้แจ้งรสเปรี้ยวบ้าง รู้แจ้งรสขมบ้าง รู้แจ้งรสเผ็ดบ้าง รู้แจ้งรสหวานบ้าง รู้แจ้งรสขื่นบ้าง รู้แจ้งรสไม่ขื่นบ้าง รู้แจ้งรสเค็มบ้าง รู้แจ้งรสไม่เค็มบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เพราะรู้แจ้งจึงเรียกว่า วิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดแล สาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้ มารู้จักความก่อขึ้นแห่งอุปทานขันธ์ห้า รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้ของอุปทานขันธ์ห้า รู้จักรสอร่อยของอุปทานขันธ์ห้า รู้จักโทษอันร้ายกาจของอุปทานขันธ์ห้า รู้จักอุบายที่ไปให้พ้นอุปทานขันธ์ห้านี้เสียตามที่ถูกที่จริง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อนั้นแหละ สาวกของพระอริยเจ้าผู้นั้น เราเรียกว่าเป็นโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงแท้ต่อนิพพาน จะตรัสรู้ธรรมได้ในกาลเบื้องหน้า สาธุ